สวัสดีครับกิมลองให้รีวิวครั้งนี้เสนอตอนแขนจับจอสุดประหยัดนะครับ คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องเรามาเนี่ยน่าจะเคยได้เห็นประโยชน์ของตัวแขนจับจอกันมาบ้างแล้วนั่นแหละ คือมันก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวาเงยหรือว่าก้มเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกใช่ไหมแถมจะยืดออกมาหาตัวเนี่ยก็ทำได้สบายๆครับ มันก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการนั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมเป็นระยะเวลานาน แล้วก็นั่งแบบผิดทงผิดท่าเนาะจนทำให้เป็นที่มาของอาการออฟฟิศซินโดรมปวดบ่าปวดคอปวดไหล่ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะติดกันอยู่ว่าราคาของแขนจับจอที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าราคายังแรงกันมากๆใช่ไหมจนเราไปเจอไอ้ตัวนี้มาเนี่ยแหละที่ต้องบอกว่าราคามันสุดยอดจริงๆนะครับผมไม่ถึง ห้าร้อย บาทเท่านั้น เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทนไม่ไหวนะฮะก็ต้องจั่วมาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันออกมาเนี่ยใช้งานได้ดีขนาดไหน แล้วก็พอที่จะทดแทนกับพวกตัวราคาที่สูงกว่ามันเนี่ยได้มากน้อยเพียงใดครับแขนจับจอตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นของทาง Joy Worker นะครับรุ่น เอ็น บี แปดสิบ นะ คือตอนที่มันส่งมาก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันกล่องโล้นๆแบบนี้เอาจริงๆเนี่ยคือตอนที่ยุ่งๆอยู่นี่แทบจะไม่ได้รู้เลยนะว่าเอ้ยมันมาส่งแล้วหรือว่าของมันโดนเอาไปกองไว้ไหนนะครับผมคือ จะช่วยทำแพคเกจจิ้งให้มันดีกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะแต่พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอส่วนต่างๆแพ็คมาให้แบบครบครันเลยนะครับซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งของตัวราคาประหยัดเนี่ยคือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้าเนี่ยจะให้มาค่อนข้างน้อยมากนะครับแต่ยังดีที่เขาก็จะมีเป็นคู่มือการประกอบมาให้อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ต่อยากต่อเย็นแต่อย่างใดแค่เอาตัวแคลมจับยึดกับโต๊ะนะครับแล้วก็ต่อขาอีกสองส่วนเข้าด้วยกันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแต่ก่อนที่จะยึดเนี่ยยังไงก็อย่าลืมเอาตัวแผ่นยางเนี่ยติดเข้าไปกับตัวแคลมก่อนด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวโต๊ะเป็นรอยนะครับด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ยก็เป็นแก๊สสปริงนะครับตอนประกอบเนี่ยยังไงก็ระวังในเรื่องของตัวแขนมันดีดด้วยนิดนึงละกันยังไงก็ทำตามคู่มือกันอย่างเคร่งครัดด้วยละกันนะครับส่วนเรื่องสเปคเนี่ยคือตามหน้าร้านเท่าที่ของเราเห็นมาเนี่ยมันก็จะมีบอกแค่สามอย่างเท่านั้นนะอันแรกก็คือแค่บอกว่าตัวของเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบวีซ่ารองรับทั้งแบบ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวขาเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สองจุดห้า กิโลกรัมจนถึง หกจุดห้า กิโลกรัมนะครับก็จะคิดเป็นจอเนี่ยตั้งแต่ประมาณ สิบสาม นิ้วจนถึง สามสิบสอง นิ้วนะครับแล้วเมื่อเราได้จับของจริงเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันอีกเริ่มจากตัววัสดุนะครับ อันนี้โครงทั้งหมดเนี่ยก็จะดูเป็นพลาสติกนะครับ เนื้อจะไม่ได้ดูพรีเมียมนัก ซึ่งมันก็จะมีข้อดีนิดนึงจากการที่ตัวแขนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีน้ำหนักที่เยอะเกินไป แต่ว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยน่าจะมาจากด้านในที่มันเป็นตัวแกนเหล็กเนี่ยแหละ ส่วนที่จับยึดวีซ่านะ อันนี้หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาเล็กน้อย ทำมาไม่ได้มีการปิดด้านหลังให้ดูเรียบสนิทไปกับตัวจอเท่าไหร่นัก ก็อาจจะไม่ได้ดูสวยงามลื่นตาอย่างที่หลายคนคาดหวังสำหรับจุดหมุนแล้วก็แขนยืดหดนะครับ อันนี้จะมีให้สองแขนนะครับ โดยจะมีจุดหมุนปรับ สามร้อยหกสิบ องศาที่แป้นฐาน ปรับสูงต่ำตรงแกนเชื่อมระหว่างสองแขน ปรับก้มเงย อันนี้จะปรับเงยได้ เก้าสิบ องศา ก้มได้สูงสุด แปดสิบห้า องศาเลยนะครับแล้วก็ตัวการปรับแต่งความหนืดหรือว่าน้ำหนักของตัวจอเนี่ย อันนี้จะมีอยู่แค่จุดเดียวบริเวณตรงด้านบนของขาอันนี้นะครับ แล้วสำหรับการติดตั้งเนี่ย อันนี้ก็จะมาเป็นแบบแคลมป์จับยึดได้อย่างเดียวนะ ซึ่งไอตัวที่เราเคยลองไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีเป็นรูสามารถที่จะเสียบเข้ากับโต๊ะที่โดนออกแบบมาสำหรับให้ใช้แขนจับจอโดยเฉพาะได้ด้วย แล้วก็เผื่อใครกังวลนะครับว่าไอตัวแขนจับจอตัวนี้เนี่ยมันจะใช้กับหน้าจอที่เราใช้อยู่ได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมว่าก็ลองดูพวกที่มันประมาณขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่กิโลถึงห้ากิโลเท่านั้นนะครับก็จะเรียกว่าน้อยกว่าตัวสเปคที่มันรองรับได้เนี่ย ถ้าจะใช้จอที่ขนาด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยอาจจะต้องเช็คดีๆนิดนึง เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยอาจจะเกินสเปคไปได้ภาพรวมแขนจับจอ Joyworker ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันถึงคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้กันเพิ่มเติมนิดนึงละกัน เริ่มจากอันแรกเนี่ยคือเรื่องความทนทาน คือด้วยความที่อย่างที่เห็นเนาะหน้าตามันก็จะมาเป็นวัสดุมันดูเหมือนพลาสติกใช่ไหมแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าด้านในมันก็เป็นเหล็กนะครับผม คือมันก็มีความทนทานในระดับนึงแหละ ถ้าเราไม่ได้เอาตัวจอไปตากแดดหรือใช้งานที่อุณหภูมิสูงๆเป็นระยะเวลานานเนี่ย หรือว่าไม่ได้ใช้งานผิดประเภทเนี่ย เอาจริงๆผมว่ามันก็น่าที่จะมีความทนทานอยู่ในระดับนึงเลย เพียงพอกับการใช้งานยาวๆได้สบายๆอยู่นะครับ ส่วนความมั่นคงเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะว่าคือมันจะมีอาการโคลงๆอยู่บ้าง เดินไปเดินมาอะไรที่มันสั่นเยอะๆหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่ได้มั่นคงแข็งแรงขนาดนั้นน่ะเช่นเดียวกับเรื่องความลื่นในการปรับแต่งเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีความหนืดๆมีความฝืดๆอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน ไม่ได้สามารถดันขึ้นดันลงหรือว่าปรับเอียงซ้ายขวาอันนี้เนี่ยได้รู้สึกโฟลว์ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดหลักๆเลยแหละที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวที่มันราคาแพงๆนะครับ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของฟีเจอร์การปรับแต่งต่างๆเนี่ยที่มันก็ยังทำได้ไม่เท่ากันด้วยเนาะ ทั้งในเรื่องของการหมุน อันนี้ก็จะไม่ได้อิสระเท่านะครับ เราก็จะไม่ได้มีในตัวล็อกจอในแนวนอนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปหมุนพลิกจอเป็นแนวตั้งอะไรอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยจะกลับมา อันนี้ก็ต้องพยายามเล็งเอาเองนะว่ามันอยู่ในแนวระนาบแนวนอนเหมือนเดิมหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าการปรับแต่งเนี่ยมันสามารถทำได้ขนาดไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องการหันซ้ายหันขวาแล้วก็ขึ้นลงเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการปรับความหนืดเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนะครับ การยืดเข้ายืดออกเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง ส่วนเรื่องความสูงแบบ fix นะครับผมตรงตัวขาส่วนแรกเลยเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้อีกนะ ก็จะอยู่แค่เพียงตำแหน่งเดียว fix เอาไว้เลยนะครับ การยืดจอเข้ามาหาคอครับ อันนี้ก็ทำได้นะครับแต่ก็ปัญหาเดิมแหละว่ามันจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้น กลายเป็นผมเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าดึงเข้าดึงออกขนาดนั้น เพราะว่ากลัวมันจะมีอาการหักชำรุดเสียหายอยู่อะ ถ้าเกิดดึงไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบอาจจะไปทั้งโต๊ะเลยก็ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าโต๊ะมันเบาๆอ่ะส่วนตัวคอนะครับอันนี้ก็ยังสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะจัดเก็บสายให้มันดูเรียบร้อยหน่อยเขาก็จะมีเป็นช่องเก็บสายไฟมาให้ด้วยเหมือนกับตัวแพงๆนั่นแหละแต่ว่าวิธีการกับวัสดุตรงด้านล่างนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามันกระป๊อกกระแป๊กไปนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นพลาสติกอะเนาะก็ยัดๆเข้าไปก็อาจจะกลัวมันแตกมันหักได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าถอดเข้าถอดออกมันเยอะน่าจะดีกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยเจ้าตัวแขนจับจอราคาประหยัดนี้ก็ถือว่าสามารถปรับได้ค่อนข้างครบอยู่นะครับแต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความลื่นไหลในการปรับแต่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวที่มันแพงๆรวมถึงวัสดุเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูดีเท่านะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเอาไปใช้ในการแต่งโต๊ะให้มันดูดีดูพรีเมียมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมสักเท่าไหร่นักแต่การใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคือแม้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะใช้งานมายังแค่ไม่กี่วันอะแต่ว่าน้องผมเนี่ยก็คือใช้มาล่อไปประมาณครึ่งปีแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรใหญ่ๆเลยก็จะมีปัญหาแบบที่ผมบอกไปแค่เรื่องเดียวนั่นแหละก็คือเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานนี่แหละถ้าจะเอาไปเทียบกับตัวที่มันราคาแพงๆกว่ามันเป็นสิบกว่าเท่าในที่นี้ก็อาจจะดูไม่แฟร์สักเท่าไหร่นะก็แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับโดยตัวแขนจับจอ Joyworker ตัวนี้เนี่ยคือผมก็ได้มาในราคาเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเป็นช่วงโปรอะไรเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีคูปองคูปองอะไรพวกนี้เนี่ยลดลงมาได้อีกตัวนี้ยังไงก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการอยากได้พื้นที่ใต้จอตรงนี้คืนมานะครับได้ความโล่งๆความสวยๆอยากที่จะปรับแต่งบิดจอหมุนซ้ายหมุนขวาหรือว่าจะดึงจอเนี่ยเข้ามาให้ใกล้กับหน้าเราให้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตัวนี้โอเคเลยล่ะก็เช่นเดิมครับว่าเดี๋ยวจะมีทิ้งลิงก์เอาไว้อยู่ตรงในคำอธิบาย description ด้านล่างนี้นะครับถ้าอยากตามก็ไปกดกันได้นะครับหรือว่าอยากจะลองเปรียบเทียบกับตัวเก่าที่เราเคยรีวิวไปแล้วที่เป็นตัวแพงเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อจอเป็นแบบแพงๆดีๆหลายหมื่นมาก็ลองพิจารณาเป็นตัวนั้นดูก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะใช้งานตัวนั้นมากกว่าเนาะก็ไปดูกันได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดว่าครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกแล้วก็ กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับครั้งนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ